สวัสดีครับ พีเพผมวันนี้เพจะมารีวิวในการเปรียบเทียบผมว่ารุ่นไหนมันน่าใช้กว่ากันครับ รุ่นไหนมันมีจุดเด่นและจุดด้อยแตกต่างผมระหว่างตัวในการเปรียบเทียบผมพี่ขอพูดอย่างตรงไปตรงมาครับ บางทีก็อาจจะไม่เข้าหูติ่ง บางทีก็อาจจะไม่โดนใจติ่ง ก็ขออภัยในติ่งทั้งสองบริษัทผมระหว่างตัว Tecno Pova ห้า Pro ห้า จี ครับ กับตัวนี้ผม Samsung Galaxy เอ ศูนย์ ห้า เอส ผมราคา rate ห้าพัน หกพัน เท่ากันนะผมพี่จะขอรีวิวอย่างตรงไปตรงมาผมว่าตัวนี้ตัวไหนสวยตัวไหนชนะ พี่จะขอพูดด้วยความจริงใจครับดังนั้นถ้าพี่พูดผิดพลาดก็ขออภัยนะผมในการใช้งานตัวนี้ครับพี่ขอรีวิวอย่างตรงไปตรงมาเพราะว่าช่องพี่ผมไม่มีอวยแน่นอนครับพูดด้วยความจริงใจครับเกริ่นก่อนเพราะว่าบางคนนะบอกพี่ว่าอวยมากนะเฮ้ยข้อเสียมันเกินไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยก็คือทุกที่ผมพี่จะขอพูดด้วยความจริงใจจริงๆว่ามันเป็นไงบ้างไม่รู้ผมในเรื่อง body ว่าตัวไหน body ชนะบัวตัวไหนกินขาดครับถ้าเรื่องในการออกแบบอันนี้หมายเหตุครับแล้วแต่คนชอบถ้าพีชอบจริงพีชอบ body ในตัว Pova ห้า Pro มากครับซึ่ง body ชนะตัว เอ ศูนย์ ห้า เอส ขาดลอยไปเลยครับคือการดีไซน์ครับสังเกตไหมดีไซน์ครับผมเป็นดีไซน์แบบไซไฟดีไซน์ที่มีฝาหลังผมที่เป็นไฟ turbo light ครับซึ่งเป็นไฟเวลาเราเปิดเพลงครับไฟมันจะขึ้นในส่วนของ เอ ศูนย์ ห้า เอส เป็นแบบมินิมอลครับใครชอบความมินิมอล เอ ศูนย์ ห้า เอส ก็ตอบโจทย์ครับมาดูครับนี่ มาดูเรื่องไฟครับดูครับไฟ นี่ตัวนี้ไม่มีไฟนะครับสังเกตไหมผมฝาหลังตำแหน่งการวางกล้องตัว Pova ห้า Pro กินขาดเลยครับ กล้องเท่ากันนะผมกล้องห้าสิบล้านเท่ากันนะ ดู นะครับอันนี้แบบสดๆเรียวๆเลยผมบางทีพีก็ไม่ได้เช็ดโทรศัพท์มือถือก็ขออภัยนะครับอันนี้แบบเรียวๆเลยครับแต่ถ้า การเกิดร้อนในมือครับตัว Pova ห้าจะมีการเกิดร้อนในมือที่ง่ายกว่านะครับเพราะว่ากระจกเป็นเป็นคล้ายๆกระจกเนาะในส่วนนี้จะเป็นแบบด้านๆครับก็ดีไซน์แต่คนชอบครับใครชอบมินิมอลผมตัวนี้ก็ตอบโจทย์ใครชอบแบบสวยๆงามๆถือแล้วเด่นเด่นมากเลยตัว Pova ห้า Pro G บอกเลยว่าตัวนี้การออกแบบได้อย่างล้ำมากสวยงามมากครับผมนี่กล้องหลังตำแหน่งแล้วแต่คนชอบครับในส่วนตัวพีชอบ Pova ห้า Pro ห้า จี ครับแค่นั้นนะครับบอกเลยว่าราคา rate ห้าพัน หกพัน ก็ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ออกแบบได้อย่างกินขาดตบตัว เอ ศูนย์ ห้า ได้อย่างขาดลอยในการออกแบบเลยครับ นี่ครับมาดูผมในเรื่องการออกแบบบริเวณด้านข้างครับก็มีความบาง เอาจริงนะมันก็ไม่แตกต่างกันมากครับในส่วนในความบางนะเอาตรงเวลาจับง่ายเนี่ยตัว เอ ศูนย์ ห้า ผมจะมีความบางและการใช้งานที่จับง่ายผมมากกว่านะครับที่พีชอบนะเอาตรงว่าพีชอบ เอ ศูนย์ ห้า ครับเวลาจับมันเป็นขอบโค้งมนครับมันจะเข้ามือแต่ตัวนี้ผมเวลาจับมันจะเกิดร้อนในมือง่ายเนาะแต่ body ตัวนี้คือสวยจริงครับนี่ครับด้านข้างให้ดูเลย นี่ครับ ครับ ก็จะมีปุ่มของผม ปุ่มในการออกแบบผมปุ่มตัวนี้ผม power ก็เหมือนกันครับ มีทั้งสแกนลายมือและปุ่ม power ในตัวแล้วก็ลดเสียงเพิ่มเสียงเหมือนกันครับ ด้านบนครับลำโพงตัวนี้เป็นลำโพง สอง ตัว Pova ห้า Pro กินขาดลำโพง สอง ตัว เป็นแบบ ดี เอส ในส่วนของ Samsung ลำโพงแค่ หนึ่ง ตัวนะครับ ด้านล่างผมรูฟัง สามจุดห้า เหมือนกันเลยครับ ตัวนี้แล้วก็ Type C เหมือนกัน แล้วก็ลำโพง หนึ่ง ตัวด้านล่างเหมือนกันนะครับ ใส่ซิม สอง ซิมมาดูเรื่องใส่ซิมครับ ใส่ซิมในการรองรับคลื่นนะผมบอกเลยว่าตัวนี้กินขาดแน่นอนครับ เพราะว่าตัว Pova ห้า Pro ครับผมก็คือลำโพงเป็น ดี ที เอส รองรับคลื่น ห้าจี นะครับ กินขาดอะไรครับ ตบเลย ตบ สี่จี อย่างสบายมากครับ Samsung เอ ศูนย์ ห้า นี่หน่อยเลยครับผมในการใช้งานนะ บอกเลยว่า เอ ศูนย์ ห้า ในการใช้งานคือ ก็ใช้งานดีครับ แต่เป็นคลื่น สี่จี นะครับผม ในส่วนในการใช้งานบอกเลยว่า body และคนชอบครับ ถ้าเรื่อง body พีให้ตัว Pova ห้า Pro ชนะขาดในเรื่อง body ครับ ในส่วนหน้าจอครับ หน้าจอทั้งคู่เป็นแบบหน้าจอ Full High Def Plus นะครับ ก็ถือว่าหน้าจอถ้าความสวยงาม ถือว่าสีสันพีให้ตัว Samsung เอ ศูนย์ ห้า เอส นะครับ สีสันสวยงามจริงครับ เพราะว่าเป็นหน้าจอแบบ พี แอล เอส แอล ซี ดี ครับ ในส่วนของ Pova ห้า Pro G เป็นแบบ ที เอฟ ที ซึ่งมันเก่าเลยเนาะ แต่คุณภาพผมจอนี้จะเป็นตัวที่เล่นเกมคือดีมากครับ หน้าจอคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ครับ ในส่วนนี้เป็นหน้าจอแค่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ครับ เวลาปัดตัว Samsung ก็ติดนิ้วดี แต่ refresh rate ของหน้าจอครับ ไม่สู้ตัว Pova นะครับ Pova คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ปรับ หกสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้อย่างสบายครับ ในการ touch ในการกดก็ใกล้เคียงกันนะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะในการใช้งานครับ แล้วก็ในการดีไซน์ของหน้าจอครับ เห็นไหมว่าตัวหยดน้ำโบราณมาก ตัว Pova ชนะขาดครับ เป็นแบบ dot เข้าไปในหน้าจอครับ dot display ตัวนี้คือดีไซน์คือดูพรีเมียมดูแพงมาก และส่วนของ Samsung ครับ แบบหยดน้ำคือแบบที่โบราณนั่นแหละเนาะในการใช้งานตัวนี้ครับ ในส่วนของ ซี พี ยู ครับ ตัวนี้ใช้ตัว Dimensity ครับผมสำหรับตัว Pova ห้า Pro ครับผมเป็น Dimensity หกศูนย์แปดศูนย์ ครับคลื่น ห้าจี บอกเลยว่า ซี พี ยู ตบตัว Snapdragon หกแปดศูนย์ ได้อย่างดีมากครับ เล่น YouTube ครับ ตัว Snapdragon หกแปดศูนย์ ก็มีอาการกระตุกนะครับ แต่ตรงนี้ครับผมบอกเลยว่า หกศูนย์แปดศูนย์ น่ะ เล่น YouTube คือดีมาก คือลื่นมาก เล่นเกมครับ เอาตรงก็ ถ้าใช้สายเกมไปราคา rate ไม่เกิน หกพัน ไป Pova ห้า Pro เลยครับ ตัวนี้กินขาดครับ สายเกมบอกตรงว่าพีไอ อาร์ วี ครับ frame rate ก็ใกล้เคียงกันครับผมหน้าจอความสวยงามอาจจะไม่สู้ตัว เอ ส ไว้ผมแต่การกดการ touch ตัว Pova ห้า Pro ก็ทำงานได้อย่างดีกว่านะครับ ความ frame rate ในการนิ่งอ่ะ Pova ห้า Pro อ่ะจะมี frame rate ที่นิ่งกว่าครับ แต่การติดนิ้วอ่ะตัว อาร์ วี เนี่ยตัว เอ ศูนย์ ห้า จะมีการติดนิ้วที่มากกว่านะครับผมเวลาเล่นเกมนะ feeling ที่พีสัมผัสนะตัว เอ ศูนย์ ห้า ครับผมก็ถือว่า ติดนิ้วดี ชนะ ตัว Pova ห้า Pro นิดนึงแล้วกันครับผมในการเล่นเกมว่าตัวไหนติดนิ้วเรื่อง ROM ครับ ROM Samsung จะดีกว่าตัว Pova ห้า Pro นิดหน่อยครับผมในส่วนตัวเนาะเป็น Android สิบสาม แต่ Samsung ครับมันจะ enjoy กับผู้ใช้ได้อย่างง่ายดายครับแต่รู้สึกว่าตัว Samsung ผมจะมีอาการค้างมากกว่าครับเพราะว่าแรมแค่หกจิก หกจิกนะผมตัวนี้แปดจิกนะครับเพิ่มอีกแปดจิกได้ผมในส่วนในการเพิ่มแรมพัดเนาะของ Samsung ก็เพิ่มได้ผมแต่ไม่เพิ่มเต็มที่แปดจิกเพิ่มได้แค่ประมาณสี่จิกนะผมแต่ว่าพีก็เพียงพอแล้วกันในการเพิ่มแรมพัดนะครับนี่ครับแล้วก็ไปหาตั้งค่าในการเพิ่มแรมพัดนะผมว่าจะเอาแรมพัดเพิ่มเท่าไหร่ครับผมในการโคลนแอปก็เหมือนกันครับก็โคลนแอปได้เหมือนกันเลยครับโคลนแอปเกมไม่ได้ผมก็โคลนแอปพวก Messenger ได้ผมเช่นกันเลยสำหรับตัวนี้เนาะ สำหรับพีมันก็เพียงพอนะไม่ได้แตกต่างกันมากมายครับผมในการใช้งานเนาะนี่ครับ Android สิบสาม เหมือนกันทุกประการเลยสำหรับในการใช้งานตัวนี้เนาะนี่ครับ นี่ทุกอย่างก็เหมือนกันนะครับผมเพิ่มแรมเพิ่มอะไรก็ มันเอาจริงๆนะ มันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายเลยในการใช้งานจริงๆอ่ะพีแต่จริงๆอ่ะพีชอบตัว Pova ครับรู้สึกว่า Pova จะมีการใช้งานที่หลากหลายมากกว่าครับเช่นแบต ห้าพัน เท่ากันจริงครับแต่รู้สึกว่า Pova จะแบตอึดมากกว่านะครับแล้วก็ Pova ผมใช้ตัว Super Fast Charge ที่เป็น หกสิบแปด วัตต์ ในส่วนตัวนี้ใช้แบบชาร์จไวที่ ยี่สิบห้า วัตต์ทำให้ Pova ครับผมตบตัวนี้กินขาดเลยครับในเรื่องการ fast charge ครับในส่วนกล้องหน้าผมกล้องหน้าเปิดให้ดูเลยว่าเป็นไงบ้างตัวนี้ สิบหก ล้านนะครับให้ดูว่าตัว Pova กล้องหน้าคือโคตรดีครับ skin tone กล้องหน้าของ Pova นี่แบบคมชัดมากเห็นไหมว่ามันเกิดการ lag เห็นไหมว่าซัมซุงคือ lag จริงครับแค่เปิดกล้องหน้าเฉยซัมซุงก็ lag แล้วนี่ครับเปิดวายได้เห็นไหมครับว่าซัมซุงครับจะมีอาการ lag ที่ตัวเฟรมของภาพแล้วก็ตัว Pova ครับทำงานกล้องหน้าได้อย่างดีมากอันนี้เร็วๆให้ดูเลยครับว่า Pova ทำงานตัวกล้องดีมากอันนี้ เอ ไอ ครับผมเห็นไหม สิบหก ล้านครับแล้ว เอ ไอ ของตัว Pova กินขาดแน่นอนครับผมตบตัว เอ ศูนย์ ห้า เอส ได้อย่างขาดลอยครับในเรื่อง เอ ไอ ครับนี่ครับ นี่ครับแต่การปรับหมวดที่เป็น Beauty ยังไงตัว Samsung ครับมันจะทำหน้าเนียนที่เป็น เอ ไอ ได้ดีมากเลยครับแต่พี่ก็ชอบ skin tone ของ Pova นะราคา rate ไม่เกิน หกพัน ได้ขึ้น ห้าจี กล้องหน้าก็ชนะครับกล้องหน้าคือ สิบหก ล้านอันนี้ สิบสาม ล้านครับบอกเลยว่ากล้องหน้าก็เพียงพอมากในการใช้งานครับมาดูว่าวิดีโอผมสามารถปรับได้มากน้อยเพียงใดครับถ้าพี่ผมอันนี้เปิดกันสั่นผม เอี ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ได้ผมไม่ได้ขี้เหร่นะ Pova กินขาดครับงานวิดีโอนี้ Pova กินขาดครับเปิด หกสิบ เฟรมได้เช่นกันครับนี่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรมครับเดี๋ยวพี่ขอถ่ายดู สวัสดีครับพี่ขอทดสอบในการบันทึกวิดีโอผมอันนี้พีเลื่อนเข้าออกผมกับตัว Pova ห้า Pro แล้วก็ตัว Samsung Galaxy เอ ศูนย์ ห้า เอส นะครับอันนี้บันทึก หนึ่งพันแปดสิบ พี นะผมตัวนี้ให้ดูเลย หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรมนะครับมาดูว่าเสียงเป็นไงบ้างนะครับ นี่มาดูครับผมพี่ขอเปิดตัว Pova ก่อนเลย เดี๋ยวปิดเพลงก่อนครับ
สวัสดีครับ พีขอทดสอบในการบันทึกวิดีโอผมวันนี้พีเลื่อนเข้าออกผมกับตัว Pova ห้า Pro แล้วก็ตัว Samsung Galaxy เอ ศูนย์ ห้า เอส นะครับ
ครับขอปิดเพลงก่อนครับผม ไฟหลังสวยมากไฟหลังคือด้านหลังนี่กินขาดตัว เอ ศูนย์ ห้า ครับเพราะว่าด้านหลังนี้มีไฟนะครับผมปรับแอ่งได้ชื่อว่าโอเคมากครับปรับโทรเข้าโทรออกได้กินขาดแน่นอนครับมาดูว่าผมตัวกล้อง นี่ครับมีความคมชัดที่มากกว่านะครับผมตัว เอ ศูนย์ ห้า เอส ผมในเรื่องกล้องที่ถ่ายกล้องหน้าผมมาดูว่าผมกล้องหลังเป็นไงบ้างสำหรับตัว Pova ห้า Pro ห้า จี กับตัวที่เป็น Samsung Galaxy เอ ศูนย์ ห้า เอส นะครับผมมาดูกล้องหลังนะครับ วิดีโอ สอง เค ครับชนะขาดแน่นอนครับทั้งกล้องหลังคือบันทึกคือ สอง เค สามสิบ เฟรมในส่วนตัวนี้ก็บันทึกแค่ Full High Def นะครับผมตัวนี้ หกสิบ เฟรมได้เช่นกันครับแต่ตัวนี้พีชอบอะก็คือเป็น สอง เค ครับนี่กล้องหลังนะครับให้ดูเลย กล้องหลังความรู้สึกส่วนตัวครับตัว ปล่อยมันเท่ากันแล้วกัน กล้องหลังนะครับให้ดูแล้วกันตรงนี้เนาะขอถ่ายครับผม ทดสอบในการบันทึกวิดีโอนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรมนะครับ นี่ ให้ดูปุ๊บเท่าเท่ากันเลยนะครับ หน้า P นะครับผมตอนนี้ปุ๊บ สวัสดีครับ พีเพ นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับนี่เรียบร้อย ให้ดูครับ ปุ๊บ เปิดให้ดูเลยครับ
ทดสอบในการบันทึกวิดีโอนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรมนะครับ นี่ ทดสอบในการบันทึกวิดีโอนะครับหนึ่งพันแปดสิบ
การบันทึกวิดีโอนะครับหนึ่งพันแปดสิบพีหกสิบเฟรมนะครับ
พีหกสิบเฟรมนะครับ นี่ ให้ดูปึ๊บ
เท่าเท่ากันเลยนะครับ
เท่าเท่ากันเลยนะครับ
หน้าพีนะครับผมตอนนี้
หน้าพีนะครับผมตอนนี้ปึ๊บ
ปึ๊บ สวัสดีครับ พีเพนะครับหนึ่งสองสามสี่นะครับ
สวัสดีครับพีเพนะครับ
skin tone ของตัว Pova จะออกอมเหลืองครับในส่วนของ skin tone ของ Samsung จะออกสมจริงนะครับก็ถือว่า Samsung ทำ skin tone แบบไม่ได้อมเหลืองมากๆเหมือนตัว Pova ครับก็ถือว่าสุดยอดมากครับในการใช้งานนะครับแต่รวมมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายครับแล้วแต่คนชอบแล้วกันเนาะว่า skin tone มันเป็นไงบ้างนะครับ นี่มาดูว่าผมในการถ่ายกล้องหลังนะผมตัวนี้ทั้งคู่นะครับเดี๋ยวพี่ขอเข้าตัว ในการถ่ายรูปครับนี่ครับอันนี้กล้องหลังครับผมก็มี เอ ไอ Cam ในการเมนูในการใช้งานครับไม่สู้ตัว Pova ครับ Pova จะมีลูกเล่นที่หลากหลายมากกว่านะครับผมในการใช้งานแต่ skin tone อ่ะ Samsung ทำ skin tone ในการถ่ายรูปถือว่าสุดยอดมากครับอันนี้ขอชื่นชมเลย skin tone นี่ครับพี่เอาดอกไม้มาเลยนะครับผมในการถ่าย นี่ ไม่ใช่คนชอบครับ ปึ๊บ พี่ปรับเป็น เอ ไอ เพื่อความแฟร์นะครับผม ปึ๊บ นี่ครับแล้วพี่ปรับเป็นห้าสิบล้านเลยนะครับผมทั้งคู่ ให้มันเท่ากันเลยครับ นี่ เดี๋ยวพี่จะเอาตัวละเอียดเลยของลำโพงอะมาเป็นตัววัดนะครับว่ามันจะจับเป็นไงบ้าง ทั้งคู่ นี่ครับ ให้ดูว่าผม มาดูว่าใครจะจับ ห้าสิบ ล้าน โห ถ้าใครชอบความสมจริงนะ <laughs> ตัวซัมซุงจะมีภาพที่สมจริงครับ ตัวนี้จะออกอมเหลืองครับ แต่ความคมชัดให้ดูอีกที ก็กล้องตรงมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่ในการซูมได้เยอะครับผมซัมซุงมาซูมได้เยอะกว่านะครับ นี่ ให้ดูครับ ปึ๊บ นี่ครับ จะออกอมเหลืองแต่ชอบนะ skin tone ซัมซุงจะออกซีดๆครับ ตัวนี้ นี่ครับ ความคมชัดตัว Pova ห้า Pro ห้า จี จะมีความคมชัดที่มากกว่านะครับผมกล้องห้าสิบล้านเท่ากันนะครับสำหรับตัวนี้ Portrait ก็ซัมซุงจะใกล้เคียงกับตัว Pova ไม่แตกต่างกันมากครับ ในส่วนในการใช้งานตัว Portrait นะครับ นี่มาดูผมในการใช้งานลำโพงว่าลำโพงสองตัวกับลำโพงที่เป็นหนึ่งตัว Pova ครับผมลำโพงคือแบบ ดี ที เอส ปรับจูนได้สองตัวกินขาดครับ เล่น อาร์ โอ วี บอกเลยว่าเสียงดีมาก พับ จี Mobile ครับบอกเลยว่ากินขาดเสียงดีมากครับผมในการใช้งานเสียงโคตรดีอ่ะบอกเลยว่าเสียงของตัว Pova ตบตัว เอ ศูนย์ ห้า ได้อย่างขาดลอยเลยครับ เดี๋ยวเปิดเสียงให้ดูก่อน
ตรวจสอบรถกระบะ
นี่ครับ เปิดเสียงให้ดูนี่ครับ อันนี้เปิดเสียงของตัว Pova ก่อนแล้วกันเนาะ นี่ครับ เปิดของ Pova เลยนะครับ ดูลำโพงสอง
Step one,
ตัว
wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your
แล้วมาดูของตัวนี้ครับ
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
Pova ห้า Pro ครับ
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a
เสียงมีมิติมาก เสียงโคตรดีอ่ะ Pova ห้า Pro นี่ the best มาก ตบตัวนี้กินขาดเลยครับ ตัว เอ ศูนย์ ให้ผมเสียงก็ถือว่าโอเค แต่ก็ไม่สู้ตัว Pova ห้า Pro ครับ เรื่องเสียงให้ตัว Pova ห้า Pro นี่กินขาดครับ โอเค
It's gonna be a good day. Gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good
เสียงกังวานดีมาก Pova ห้า Pro อ่ะ
Wake up. Today's gonna be
แต่ เอ ศูนย์ ห้า ก็ทำงานได้ดีนะ เอ ศูนย์ ห้า เอส ครับผม
good day. Wake up.
นี่ถือว่าโอเคครับ เรื่องเสียงนี้ตัว Pova กินขาดครับ แล้วก็เวลาฟังเพลงใน Spotify ครับ ไฟด้านหลังก็จะมีตัวนี้ไม่มีนะครับ มาดูผมหน้าจอเป็นไงบ้างผมในการ test หน้าจอเนาะ เดี๋ยวพี่ขอเข้าในการเปิดหน้าจอครับ ตัวนี้เปิดสูงสุดคือ สอง เค นะครับ สอง เค หกสิบ เฟรมนะครับ นี่ ตัวนี้ก็สามารถเปิดได้สูงสุดคือ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรมนะครับ นี่ ขอปิดเสียงก่อนปึ๊บ นี่ครับ อันนี้คือ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับผม ในการเปิดก็คือเป็น หกสิบ เฟรม ในส่วนตัวนี้เป็น สอง เค หกสิบ เฟรมนะครับ ไม่รองรับ เอช ดี อาร์ ทั้งคู่นะครับ ปึ๊บ นี่ให้ดู นี่ครับ ให้ดูเลย ปรับแสงไฟ auto ทั้งคู่นะครับผม เพื่อความแฟร์ นี่ครับ นี่ เห็นไหมว่าสีสัน ก็เอาตรง Samsung จะมีสีสันที่สวยครับ แต่จอ Samsung จะไม่ดำสนิทนะครับผมจะมีความแบบมีเงาแบบสีขาวๆ แต่ตรงนี้ครับผมคือจอดำสนิทดีมาก โห ที เอฟ ที ก็ทำงานดีนะ เก่งในเรื่องในการเล่นเกมครับ สีสันก็ไม่ได้แตกต่างกันแต่พีชอบจอของเทคโนอ่ะ ตอนนี้รู้สึกว่าจอเทคโนมันจะดูคอนเทนต์ต่างๆ คือได้อย่างดีมากครับ ในส่วนในการ touch อะจอของ Samsung ครับ มัน touch ได้อย่างดีครับ เพราะว่า ROM Samsung ครับ ขึ้นชื่อว่า ROM ดีอยู่แล้ว ถ้าเรื่องพูดในเรื่องการใช้งาน ROM นะใครชอบ ROM ดีๆอ่ะก็ Samsung ครับ เพราะว่าในการแจ้งเตือน Samsung จะแจ้งเตือนได้อย่างดีมากครับ ในส่วน Pova ก็ถือว่าดี แต่การแจ้งเตือนอาจจะไม่สู้ตัว Samsung เอ ศูนย์ ห้า บอกว่าเฮ้ยมีแต่อวยอัน Pova จริงๆอ่ะการแจ้งเตือนนี้บอกเลยว่า Pova นี่ต้องปรับปรุงในการแจ้งเตือนครับ ในส่วน เอ ศูนย์ ห้า เอส นะผมการแจ้งเตือนนี่คือดีมาก แจ้งเตือนดีจริงครับ แต่ก็ไม่ได้ดีมากครับผมไม่ได้เหมือนของฝั่ง Apple นะ ทุกรุ่นครับราคา rate สี่หมื่น ห้าหมื่น ของ Android อ่ะแจ้งเตือนห่วยทั้งหมดเลยครับผม ก็ถือว่าได้โอเคแล้วแหละสำหรับตัวนี้ในการใช้งานครับตั้งแต่พีใช้งานมาก็เป็นสมาร์ทโฟนที่ใช้งานดีมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันครับ ใครชอบ body ที่สวยๆก็ไปตัว Pova ใครชอบ body ที่เป็นแบบเอกลักษณ์ที่เป็นมินิมอลของ Samsung ครับก็ไป Samsung ใครชอบกล้องที่มันใช้งานแบบกล้องหลากหลายอ่ะมีเลนส์ macro มีอะไรด้วย ก็ถือว่าตัว Samsung ทำงานดี ใครชอบกล้องที่แบบมีเลนส์ depth แล้วก็มีเลนส์ห้าสิบล้านในการถ่าย ถือว่าโอเคก็ตัวนี้ ใครชอบกล้องหน้าที่ชัดๆก็ไปตัว Pova ผม ใครชอบสีสันของภาพที่แบบเรียบๆก็ไปตัว Samsung ครับ เล่นเกม ถ้าเล่นเกมกินขาดก็ตัว Pova เล่นเกมกินขาด แต่ก็ตัว เอ ศูนย์ ห้า เอส ก็ไม่ได้ห่วยแตกครับถือว่าในการเล่นเกมก็เพียงพอปรับสูงสุดได้อย่างสบาย อาร์ วี ก็ touch ลื่น ใครชอบหน้าจอที่ลื่นๆ ไป หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ก็ไป Pova ใครหน้าจอที่แบบไม่ได้ดูอะไรมากมาย เช่นเล่น TikTok อะไรก็ไปตัว Samsung ครับ เพราะว่า Samsung ก็ ROM ดีอยู่แล้วครับ เพิ่ม Android เวอร์ชันสิบสาม ทั้งคู่นะ ในส่วนของ Fast Charge ครับ แบต ห้าพัน เหมือนกัน Fast Charge ตัวนี้ ยี่สิบห้า วัตต์ ในส่วนของเทคโนแถมมาในกล่องครบชุดเลย หกสิบแปด วัตต์ ตบตัว Samsung หงายเลยครับผมสำหรับตัวนี้นะ ในการใช้งานนะครับผมสำหรับพีก็ขอจบเพียงเท่านี้ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ